จังหวัดนครพนมค่ะ ทางจังหวัดได้มีการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และบำเพ็ญจิตตภาวนานะคะ ออนไลน์ เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันชาติ และก็วันพ่อแห่งชาติอีกนำค่ะ ที่วัดมหาธาตุ อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม ว่าที่ร้อยตรีรวยรุ่ง ไคร่บุตรค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และบำเพ็ญจิตตภาวนาผ่านระบบออนไลน์ เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร รวมถึงยังเป็นวันชาตินะคะ และก็วันพ่อแห่งชาติอีกนำ โดยมีหน่วยงานภาครัฐและประชาชนค่ะ ร่วมประกอบพิธีโดยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น โดยภายในพิธีค่ะ มีพระธรรมรัตนาภรณ์นะคะ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 1 เจ้าอาวาสวัดเขียนเขต พระอารามหลวง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และเป็นประธานกรรมการบริหารกลางโครงการนะคะ วัดประชารัฐสร้างสุขนะคะ ฝ่ายสาธารณูปการของมหาเถรสมาคม ก็ได้นำคณะสงฆ์และผู้เข้าร่วมนะคะ พิธีเจริญพระพุทธมนต์บำเพ็ญจิตตภาวนา ให้ศีลและให้โอวาท พร้อมพิธีกรนำกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย และถวายความเคารพต่อพระบรมฉายาลักษณ์ ถือเป็นการรวมพลังศรัทธาของชาวพุทธทั่วประเทศนั่นเองค่ะ ทั้งนี้นะคะ สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ได้มีการขับเคลื่อนโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข วัดเขียนเขต จังหวัดปทุมธานี โดยกำหนดจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนาออนไลน์ พร้อมจัดกิจกรรมร่วมพลังสร้างสัปปายะสู่วัดด้วยวิถี 5 ส ที่วัดทั่วประเทศ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ วันชาติ รวมถึงวันพ่อแห่งชาติอีกนำค่ะ